ที่สุดของไม่เอาก็คือจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละนะ ดีๆ
Tận cùng của không lấy tức là từ không lấy chính cái không lấy.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละเรียกว่าที่สุดของตัวไม่เอา
Từ không lấy chính cái không lấy là tận cùng của
เรียกว่าที่สุดก็ทิ้งตัวที่สุดเองนั่นแหละนะ
Tận cùng cũng bỏ chính cái tận cùng.
ไม่ใช่ว่าสุดตรงไหนก็คาอยู่ตรงตรงนั้นมันไม่ใช่ เอ๊ะไอ้นี่มันที่สุด
Chứ không phải là tận cùng ở chỗ nào thì mắc kẹt ở
ที่มันทิ้งตัวที่สุดเองนั่นเอง
không phải. Tận cùng bỏ chính cái tận cùng.
ก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละว่าที่สุดของตัวไม่เอา
Từ không lấy chính cái không lấy gọi là tận cùng của không lấy.
ที่สุดของ ไม่เอาก็คือ ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละนะ
Không lấy tức là không lấy chính cái không lấy.
ที่สุดก็ทิ้งตัวที่สุดเอง
Tận cùng thì bỏ chính cái tận cùng.
นั่นแหละมันจึงจะสิ้นสุดจริงๆ
Như thế thì nó là tận cùng thực sự.
เหมือนก็เหมือนก็ ดอกบัวที่มันบานทิ้งบานนั่นแหละ
Giống như là bông hoa sen nó nở bỏ nở.
ที่สุดของความบานเนี่ยบานทิ้งบาน
Tận cùng của sự nở, nở bỏ nở.
เรียกว่าที่สุดที่มันทิ้งตัวที่สุดเองนั่นแหละมันจึงสุดจริงๆ
Tận cùng bỏ chính cái tận cùng, như thế thì tận cùng thật sự.
ตกลงเดินปวดหรือเปล่า
Cuối cùng đi bộ chế độ hay không?
ดี เออส่งให้เรื่อยๆ
Đấy là
走度化，就好好的就是不断的输送，
ไม่ใช่เดินไม่เดินไม่ใช่เดินเพื่อเดินไม่ใช่เดินแค่เดิน
不是走在走走，只是单纯的走，
แต่เดินแค่เดินเดินในเดินเดินเพื่อเดินก็ไม่ต่างอะไรกับสิงสาราสัตว์
走走光走，走在走里，那么你跟那些动物道是不是
เออ นี่มันจะโปรดสัตว์ยังไงสัตว์โปรดสัตว์ไม่ได้ดิ
没什么区别？那你如何度化众生？
สัตว์เดียวกัน
因为你都是众生嘛，你都是动物道嘛，你怎么度？
ถอยจากตัวถอยเองดำริบ่อยๆ
就从这个本自身中退出来，常常的体验，
เออ ที่สุดของถอยก็ถอยจากตัวถอยเองนั่นแหละ
最极致的退就是从退的本自身中退出来。
ที่สุดของไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละ
最极致的不要，就是不要那个不要的本身。
ดำริบ่อยๆลูกดำริบ่อยๆมันจะได้ล้าง
常常体验孩子，常常的体验，这样才能去清除那个
ตัวคอยอยู่ตัวคอยยึดซ้อนกายซ้อนจิต
有所住的、有所抓住掺杂和身心体，
ตัวคอยอยู่ตัวคอยยึดซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็น
那些有所抓执、有所住、掺杂在那个所知所见中的，
ถอยจากตัวถอยเอง
从退的本质身中退出来，
ดำริบ่อยๆทุกอย่างพร้อมกันไป
所有共同一起，
ทุกอย่างพร้อมกันเนี่ยตรัสรู้พร้อมกันตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
所有共同，这叫共同一起断除之，
จบตัวจบช่วยพร้อมกันคำว่าพร้อมกันไปเนี่ย
帮助断除之，共同一起结束即帮助结束，这是所谓的共同，
เรียกว่ามหากรุณา
这是大悲，
มหากรุณา
大慈大悲。
ไม่ก็จากไม่ตัวไม่เองเหมือนกัน
破的话就是源自于布掉布本身一样的，
แล้วมันจะกลายเป็นไหมทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปเอง
这样的话是自发的形成，布和不布都不，
มันจะกลายเป็นไหมทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปเองไหมกันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปเองเลยลูก
它自发的形成布和不布都不，自发的布和不布都不，孩子，
ทุกอย่างก็จากไหมตัวไหมเองเหมือนกัน
所有就是源自于布掉布本身是一样的，
อย่างนี้เรียกว่าเรียกว่าไหมล้างไหมเอง
布掉布清洗布本身。
เนี่ยจบตัวจบช่วยกันทุกอย่าง
所有就是结束及帮助结束，
ดำริขึ้นมาเรื่อยๆถ้าไม่ไม่ดำริขึ้นมาอย่างเนี้ยมันเรียกว่านุสติแห่งการตรัสรู้กันในนุสติเอง
不断的提炼起来。如果不提炼起来的话，那么断除之的提醒，
ถ้าไม่ดำริเอาขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีกำลังแล้วมันก็เฉยๆไปอย่างนั้นแหละไม่มีกำลังที่มันตัดในตัวตัดเอง
如果你没有提炼起来，它就没有力量，它就是那种无力的，你都没有力气剪掉剪的本身，
จนมันไม่เกี่ยวก็ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปกันเองนั่นแหละ
直至它自发的关和不关都无关。
จนกว่ามันจะไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองนั่นแหละทุกอย่าง
直至它不和不不都不自动的，所有
พร้อมกันไปแบบอัตโนมัติเลยมหากรุณา
自动性的共同大悲，
จนมันไหม้แม้กระทั่ง
直至它就连不也不，
ไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันเองเลยลูกไปเองเลย
自发的不和不不都不，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเองเลย
自发的不和不不都不，
ให้มันถี่ๆไว้ลูกดีๆ
要常常的，
เพราะสังสารวัฏมีอยู่ตลอดเวลามันไม่อาจจะเป็นไปเว้นช่วงได้เลยสังสารวัฏมันมีอยู่ตลอดเวลา
因为这个轮回世间它一直都存在啊。你无法就是有空隙的，
ก็ต้องสรุปเนื้อหาตรัสรู้ช่วยกันตลอดเวลา
因为整个轮回世间它一直都在，所以要一直的帮助着断除之的这个内容，
สรุป ล้างช่วยกันตลอดเวลา
要一直的帮助着总结清洗，
แต่นั้นมันก็จะมีตลอดมีไม่ตลอดเนี่ย
所以就是有一直和有那个没有一直的，
ก็อุปโลกวิริยะหน่อยอุปโลกขยันหน่อย
就是虚构那个精进吧，虚构那个勤快吧，
อุปโลกขยันหน่อยขยันหน่อย
勤快一点，虚构勤快。
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมขยันหน่อย
勤快的不和不布都不，
ขยันไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวลูกขยันหน่อยอุปโลกขยันหน่อย
勤快的关和不关都不关，就虚构勤快，勤快虚构，
สังสารวัฏมันอยู่มีอยู่ตลอดเวลา
因为这个整个轮回世间它一直都在。
แต่ว่าการโปรดเนี่ยมันมีตลอดก็ไม่ตลอด
那度化的话，它还是有一直和有那个没有一直，
แต่นั้นเมื่อมันยังมีตลอดไม่ตลอดอยู่เนี่ยมันยังไม่เสถียรไม่เนื้อเดียวกันก็อุปโลกขยันหน่อย
所以还有那个一直和不一直的话，那么就没有平等，没有一致嘛，就是勤快的虚构勤快吧，
ขยันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันหน่อย
勤快的共同一起。
关和不关都无关吧，
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปด้วยกันหน่อยทุกอย่าง
勤快的不和不不都不吧，所有 的共 同这样。
Chăm chỉ không cả không cả không không đi cùng nhau mọi thứ.
อย่าง นี้เรียกว่าขยันจบตัวจบช่วยกันขยัน
这叫勤快 的结束
Gọi là chăm
ตัดตัว
及 帮助
chỉ kết thúc cái kết thúc
ตัดช่วย กัน
结束，勤快的减及帮助减。
giúp nhau.
องค์พุทธองค์มหา
诸佛世尊、诸佛祖
บารมีจะได้ เรียกว่า balance กับสรรพสัตว์
才能 跟 众生 就 是平等平 衡。
Đức Phật Chư Đại Ba La Mật như thế thì cân bằng cùng với
สร รพสัตว์มีเท่าไหร่ก็องค์พุทธองค์มหาบารมีก็มีเท่านั้นเหมือนกัน
众生有多少能 量，那么就 有 多少 量 的诸 佛祖、诸 佛世尊。
chúng sinh có bao nhiêu thì chư Phật Chư Đại Ba La Mật cũng có chừng đó giống nhau.
อืม แต่นั้นก็โดยเนื้อหา
所以 就 是
Như thế hãy
ไม่ใช่โดย
以
bằng cốt tủy,
รูปลักษณ์ไม่ใช่โดยสถานการณ์
实相，不是以那个形象，
chứ không phải là bằng tướng,
以那 个
không phải bằng
ไม่ใช่โดยรูปแบบแต่ให้มันโดย
相，
hình tướng,
เนื้อหาของมหากรุณา
但是就是 以内 容的
hãy là bằng cốt tủy của Đại
เนื้อ หา
本 质
Từ Bi,
คือมหากรุณา
的大慈大 悲 的本质
cốt tủy Đại Từ Bi.
อย่าไปดูว่าตรงรูปแบบว่าอรหันต์ไม่ใช่อรหันต์อริยะไม่ใช่อริยะปุถุชนไม่ใช่ปุถุชน
内容。你不要看那个相所显化的，是不是罗汉，是不是圣者，是不是
อย่าไปดูตรงที่รูปแบบ พุทธันดรหรือไม่ใช่พุทธันดร
凡夫？你不要去看是不是诸佛住世时期时代什 么
ตรงเนื้อหามหากรุณา
Hãy thẳng tới cốt tủy Đại Từ Bi.
的，你 就以大悲的这个本质，
อย่าไปดูตรงที่รูปแบบยุคหรือว่าสมัย
也不要去看朝 代 性的 显化，
Đừng nhìn vào cái hình tướng của thời đại hay là kỷ nguyên.
ตรง ที่เนื้อหามหา
时期性的显 化，
Nó ở cái chỗ cốt tủy Đại Từ
กรุณา
就是在于
Bi.
ขยันหน่อยขยันไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนี่แหละเออขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปด้วยกันนี่แหละ
本质上、实质上大悲勤快的关和不关都无关，勤快的不和不不都 不共 同 一起的，
Hãy chăm chỉ không cả không cả không không cùng nhau.
อุปโลกขยันหน่อย
机构勤快一些，
Hòa hợp chăm chỉ,
วิริยะอุปโลก
精进 勤快，
tinh tấn và hợp.
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปด้วยกันนี่แหละ
勤快的不和不不都不
ทุกอย่าง
共同所有。
所有 everything 所有 everything หมายถือ
Mọi thứ.
ขยันหน่อยสิ
勤快点吧，
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
勤快的不和不不都不，
เหมือนกันเลยทุกอย่าง
所有都同一样。
อย่างนี้เรียกว่าขยันจบตัวจบช่วยกันขยันดับล้างกันขยันยุติตัวยุติช่วยกันขยัน
这叫勤快的帮助者结束，勤快的帮助者熄灭，勤快的帮助者停止及帮助停止，就是勤快的帮助帮助熄。
ตรัสรู้ช่วยกัน เรียกว่าให้เนื้อหามหากรุณาเนี่ยมัน
大悲的这个内容，那个本质的话，
มันทัดเทียมกับสรรพสัตว์เลย
你就是得跟众生同等的多。
สรรพสัตว์มีกี่ล้านล้านล้านองค์พุทธะก็เท่านั้นเหมือนกันมหากรุณาก็เท่านั้นเหมือนกัน
众生有多少亿万万亿，那么
ถ้าอย่างนี้สังสวัสดิ์มันไม่เหลือ
诸佛土就有多少万万亿亿？
มันจะไม่เป็นสังสวัสดิ์เลย
这样子的话，就不会再成立轮回世间，就没有轮回。
เออ ดังนั้นโดยเนื้อหาไม่ใช่โดยรูปลักษณ์ไม่ใช่โดยสถานการณ์
所以就是以本质，不是以那个相，不是以这种显化，不是以形式，
ไม่ใช่โดยรูปแบบ ขยันเหมือนกัน
一样的勤快，
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมเหมือนกัน
勤快的不和不不都不，
ขยันไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกัน
勤快的关和不关都无关。
Liên quan cả liên quan cả không liên quan giống nhau.
จนมันอัตโนมัติไปเองเลยทุกอย่าง
直至它自动自发的
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปกันเอง
所有，自 发的运
Liên quan cả
เลย
作的关 和 不关 都无关，
liên quan cả không liên quan bởi tự nó.
จนมันอัตโนมัติไปเองเลยลูก automatic ไปเองเลย
直至它自动的好转。
Cho đến khi nó tự động,
ไหม้มัน ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเองเลยไปกันเองเลยทุกอย่าง
所有都一样的，自发的不和不不 都不，
tự nó, tự nó mọi thứ.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปกันเองเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
所有都一样的，自动自发的 执和不执都不执。
Đi tự nó mọi thứ.
ขยันหน่อยขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
请快点，请快的，不和不不都不，所有共同。
ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง จนมันไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเองเลยทุกอย่าง
直至它自发的不和不不都不，所有。
ทุกอย่างเลยลูกหมอยถือเลย
Mọi
everything เลย นะ
mọi thứ luôn,
โสโย
mọi thứ,
ทุกอย่าง
mọi thứ.
เนี่ยเมื่อมันสรุปอยู่แล้วเนี่ยมันจะได้พร้อมกันไปทุกอย่างตามนั้น
Khi mà đã kết luận rồi thì nó sẽ đồng thời
เป็นผลในการ สรุปร่วมกันไปจบตัวจบร่วมกัน ไปตามนั้นเลย
kết thúc cái kết thúc cùng nhau.
ทุกอย่างดีๆ
Mọi thứ thật tốt.
ถ้ามันจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอยู่แล้ว ก็ทุกอย่างเลยลูก
Khi đã từ không lấy không cái không lấy rồi
ไปด้วยกันเลยมันก็ตามนั้น
rồi là mọi thứ sẽ chết.
ขยันสรุปไปด้วยขยันสรุปแล้วสรุปไป ด้วย
Chăm chỉ kết luận vừa kết luận đi nữa.
ทำอย่างนั้นมันจะเหมือนกับหัวตอเดินได้
Nếu không thì nó cũng giống như cái khúc gỗ nó đi được.
ตอเดินได้ นิ่งไปเฉยๆไป ธรรมดาไปมันไม่ใช่นะ
Tĩnh lặng đi thờ ơ.
ขยันสรุปล้างสรุปไปด้วย
Hãy kết luận vừa kết luận đi cùng.
จนมันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปกันเองเลยทุกอย่างด้วยต้องทุกอย่างด้วย
Cho đến khi nó không lấy cả lấy cả không lấy.
นะทุกอย่างด้วยนะ
Mọi thứ nữa, mọi thứ nữa,
ทุกอย่างด้วยนะลูก
mọi thứ nữa.
คำว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปิดอย่างยิ่ง
Cái từ mọi thứ này nó mở cực
เปิด ภพเปิดภูมิเลยคำว่าเปิดภพเปิดภูมิมัน จะไม่อยู่แค่ภพภูมิไง
gọi là mở cõi này,
เปิดออกจากภพออกจากภูมิ เลยภูมิไหนมันก็ออกจากภูมินั้นภพไหนมันก็ออกจากภพนั้นไปด้วยเลยเปิดภพเปิด
mở ra cõi nào, nhưng mà ra khi mà cõi nào thì nó ra khỏi cái cõi đấy.
ภูมิ ถ้าปิดภพปิดภูมิก็ภูมิไหนก็อยู่เฉพาะภูมินั้น
Nó cứ ở cụ thể
ภาวะไหนมันก็อยู่ เฉพาะสภาวะนั้นนี่แหละมันยังปิดภพภูมิที่มันยังปิดตัวมันเองอยู่
trạng thái nào tôi vẫn còn dính cõi kia, vẫn còn đóng lại nó.
ดังนั้นทุกอย่างนี่แหละเป็นมหาดำริ
Thì thế mọi nó là đại niệm,
บอกแล้วบอกอีก
đã nói rồi lại nói tiếp.
ทุกอย่างดำริไปเลยมันจะได้ พร้อมกันไปเลยว่าเวลาตัดก็ตัดพร้อมกันไปตัดสรุปพร้อมกันไป
Mọi thứ nói khi mà cắt thì nó cũng sẽ cắt đồng thời, giác ngộ thì sẽ giác ngộ đồng.
แต่นั่นที่มันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดอยู่ แล้ว เนี่ยเมื่อ
Thứ mà không dính cả dính cả không dính rồi
มันก็จะตามนั้นไปด้วยก็ทุกอย่างมันก็มีผลไปด้วยกัน
nó sẽ có quả cùng.
รูปภาพมันก็ไปคลายช่วย ยุติช่วยไปด้วยกันหมดแหละ
Ái pháp nó giải thoát giúp nhau
เพราะคำว่าทุกอย่างนั่นแหละ
bởi cái từ mọi
เรียกว่าเป็นมหาดำริ
nó gọi là đại niệm.
ขยันเลยขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปด้วย กันนั่นแหละทุก
Công cả công không công đi cùng nhau mọi
อย่าง อย่างเนี้ยมันขยันจบตัวจบช่วยกัน
như thế này là nó chăm chỉ kết thúc cái kết
ขยันยุติ ตัวยุติช่วยกัน
chăm chỉ dừng cái dừng giúp nhau,
ตามนั้นเลย
nó sẽ theo thế luôn. มาเมื่อวันแค่เดี๋ยววันนี้กลับ
นี่มานะ กลับ
วันนี้กลับ
มันก็ไม่ได้ไปไหนแล้วมันก็อยู่ ใน
Không đi đâu cả đấy,
เอออยู่กับสรรพสัตว์นี่แหละอยู่ กับสังสารวัฏ
cũng vẫn đang ở cùng với chúng sinh,
นี่แหละ แต่ให้โปรด
nhưng mà hãy tế độ ở chỗ nào cũng tế độ,
ตรงไหนก็โปรด มาก็โปรด ไปก็โปรดอยู่ตรงไหนก็คือมหากรุณา
đến thì cũng tế độ, đi thì cũng tế độ, ở chỗ nào thì cũng đại từ bi.
โอเคละ ถือว่าถือว่าทำหน้าที่แล้ว
Như thế gọi là đã làm trách nhiệm rồi đấy,
ทำหน้าที่ หน้าที่ที่สูงสุด
trách nhiệm mà cao tột
ของความเป็น มนุษย์และอมนุ ษย์
Của sự là con người và là phi nhân.
หน้าที่ ที่สูงสุดของมนุษย์และอ มนุษย์ก็คือ
Trách nhiệm mà là cao tột
ตรัสรู้ช่วยกันจบ ช่วยกันจบตัวจบช่วยกัน
của con người và phi nhân.
ยุติตัว
Trách nhiệm mà dừng cái dừng giúp nhau, kết thúc cái kết thúc giúp nhau.
ยุติช่วยกัน หน้าที่นอกนั้นเป็นหน้าที่รองๆเป็นหน้าที่แบบ
Các cái trách nhiệm ngoài thế nó là cái trách nhiệm gọi là
ยังไม่ใช่มันยังไม่ยังไม่ใช่ที่สุดของหน้าที่
nhử, nó vẫn chưa là cái tột cùng của trách nhiệm,
มันยังไม่ใช่จุดสูงสุดของ คำว่าหน้าที่
nó vẫn chưa là cái điểm gọi là tột cùng của trách nhiệm.
ในหน้าที่ ที่มันเป็นจุดสูงสุดของ หน้าที่
Cái trách nhiệm là cái điểm tột cùng của trách nhiệm, nó tức là sự kết thúc giúp nhau luân hồi này.
ที่สุดของหน้าที่คือ การจบ ช่วยกันในสังสารวัฏนี้ ตรัสรู้ช่วยจบช่วยยุติ
Giác ngộ giúp, kết thúc giúp, dừng giúp,
ช่วย ดับล้างช่วยว่าง ล้างช่วย
dập tắt dường giúp, trống không dường giúp.
มันเป็นหน้าที่ เดียวของมหากรุณา
Nó là một trách nhiệm của Đại Từ Bi.
นี่เราก็สรุปเลยว่าหน้าที่ ของเราทุก
Thế chúng ta hãy kết luận luôn.
คนที่บรรลุขึ้นมาโดย ความเป็นเราเป็น
Cái trách nhiệm của mọi người
เขาอะไรก็ตามที
mà giải hợp lên là chúng ta là họ đi chăng nữa,
อย่าง เดียวกันคือ จบช่วยกันไปเลยสังสารวัฏ นี้
chỉ duy nhất đó là kết thúc giúp nhau luân hồi.
ไม่ต้องไปต่อยอดไม่ต้องไปสาน
Không cần đi nối gọn,
ต่อไม่ต้องไป ค้ำไปคูณ
không cần phải đi nâng đỡ,
ไม่ต้องไปหลวงพ่อคำไม่ต้องไปหลวง พ่อคูณแล้วไง
không cần phải đi nâng đỡ, không cần phải đi ảo tưởng đỡ đần.
จบตัวจบ ช่วยกันไปเลย
Hãy kết thúc
จบตัว จบช่วยกันไปเลย
cái kết thúc giúp nhau luôn, kết thúc cái kết thúc giúp nhau luôn.
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมไปด้วยกัน
Chăm chỉ không cả không cả không không cùng nhau.
เออขยัน ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
Chăm chỉ không liên quan, cả liên quan cả không liên quan đi cùng nhau.
อย่างเนี้ย เรียกว่าขยันจบช่วย
Như thế này gọi là chăm chỉ kết thúc giúp.
ขยันคลายช่วยหลุดช่วย
Chăm chỉ giải tỏa giúp, kết thúc giúp.
ขยันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันอย่างนี้
Chăm chỉ không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau như thế.
อย่างเนี้ยขยันขยันในการคลายช่วย
Như thế này gọi là chăm chỉ giải tỏa giúp,
หลุดช่วย มันเป็น หน้าที่สูงสุดของ
kết thúc giúp. Nó là cái trách nhiệm cao tột của cái luân hồi này, của cái luân hồi này luôn đó,
สังสารวัฏนี้ของสังสารวัฏนี้เลย นะ ไม่ใช่ของ ใคร
chứ không phải là của ai,
ของสังสารวัฏนี้เลย
của cái luân hồi này luôn,
ของทุกคนของทุกชีวิต จิตวิญญาณ
của mọi người, của mọi tâm thức linh hồn.
ส่วนหน้าที่นอกนั้นมันเป็น
Các cái phần trách nhiệm ngoài thế,
หน้าที่โดยเชิงกรรม วิบาก
nó là cái trách nhiệm mà phụ thuộc vào nghiệp chướng mà đã từng tạo ra,
ที่มันสร้างกัน มาและผูกพันกัน มาต้องทำหน้าที่กัน ไปแบบนั้น
đã từng cột trói nhau cần đi làm cái trách nhiệm kiểu này kiểu nọ.
มันเป็นหน้าที่ แห่งกรรมเวรวิบาก
Nó là trách nhiệm của nghiệp duyên mà đã từng tạo dựng lên,
ที่มันสร้างกันมา ผูกพันกันมา
cột trói lẫn nhau.
หน้าที่ของพ่อหน้าที่ ของแม่หน้าที่ของลูก
Trách nhiệm của cha, trách nhiệm của mẹ, trách nhiệm của con,
หน้าที่ของเพื่อนของ พี่ของน้อง
trách nhiệm của bạn, của anh, của em,
หน้าที่ของ ประชากรในประเทศพลเมืองในประเทศ
trách nhiệm của dân tộc, của người là trong đất nước.
หน้าที่ที่ถูกอุป โลกขึ้นแต่งตั้งขึ้น
Cái trách nhiệm mà nó được tạo dựng lên,
ในเรื่อง ของตำแหน่งหน้าที่การงานในโลก
trách nhiệm mà trong các cái bộ phận và trong mỗi một tầng, mỗi một cõi,
ธาตุในสังสารวัฏในแต่ละภพ ในแต่ละภูมิ มันเป็นหน้าที่โดยเชิงกรรมวิบาก
nó là cái trách nhiệm mà phụ thuộc vào nghiệp chướng.
มันเป็น ลักษณะที่ ชดใช้กันไป ชดใช้กันมา
Nó là cái đặc điểm của
ชดเชยกันไปชดเชยกัน มา
đền bù nhau qua, đền bù nhau lại, hoàn trả nhau qua, hoàn trả nhau lại.
เขาเคยเกื้อกูล เราเราก็ต้องไปเกื้อกูล
Họ đã từng hỗ trợ chúng ta thì chúng ta phải đi hỗ trợ lại họ.
เขาเนี่ยมันเป็นหนี้กรรมหนี้ วิบาก เรา เคยสงเคราะห์
Nó là nợ nghiệp, nợ duyên.
เขามาเขาก็ มาสงเคราะห์เรา
Họ đã từng hỗ trợ chúng ta,
เราเคยเลี้ยงดู เขามาเขา
chúng ta đã từng nuôi nấng họ, và rồi bây giờ
ก็มาเลี้ยงดู เราอย่างนี้เป็นต้น
họ lại đến để họ nuôi nấng chúng ta.
เขาเคย ช่วยเหลือเรามาเราก็ต้อง ไปช่วยเหลือ
Họ đã từng đến giúp đỡ chúng ta và chúng ta phải đi để giúp đỡ họ.
เขา มันเป็นหน้าที่ แห่งกรรมแห่งกรรมแห่ง วิบาก
Nó là trách nhiệm của nghiệp, của nghiệp chướng.
ถ้าอย่าง เนี้ยมันมีทั่วไป ในสังสารวัฏ
Như thế này nó có đầy khắp cả trong cái luân hồi này, mà Nó không kết thúc,
ซึ่งมันจะ ไม่จบ มันจะไม่จบเลย
nó không hề kết thúc luôn.
สงเคราะห์กันมาเดี๋ยวก็ต้องสงเคราะห์กันมา
Hỗ trợ nhau qua rồi thì kiểu gì cũng lại hỗ trợ nhau lại.
สงเคราะห์กัน มาเดี๋ยวก็ต้องส่ง เคราะห์ไปมันจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
Khi hỗ trợ nhau qua rồi sẽ có cái sự hỗ trợ nhau lại, nó cứ luẩn quẩn như thế suốt.
ตลอด เวลา ไอ้หน้าที่ที่ มันเป็นจุดสูงสุดก็คือการ จบช่วยกัน
Cái trách nhiệm mà là tột cùng ấy, nó là sự kết thúc giúp nhau, là sự kết thúc cái kết thúc giúp nhau, là cái dừng cái dừng giúp nhau.
การ จบตัวจบช่วยกัน ยุติตัวยุติ ช่วยกัน ตอนนั้น ก็ใช้รหัสนัยแห่ง การตรัสรู้เนี่
Vì thế hãy sử dụng cái mật mã của sự giác ngộ, hãy nghĩ đến liên tục.
ยไประลึก ขึ้น บ่อยๆขยัน ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Chăm chỉ, chăm chỉ không cả không cả không không,
ขยันไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วย กันทุกอย่าง
chăm chỉ không liên quan cả liên quan cả không liên quan cùng nhau, hãy chăm chỉ.
ขยัน หน่อย ไหมแม้กระทั่งตัวไหมเองไปด้วย กัน
Không ngay cả chính cái không đi cùng nhau,
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกัน
không liên quan ngay cả chính cái không liên quan đi cùng.
ขยัน ที่จะไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว เองไปด้วย
Hãy chăm chỉ không liên quan cả liên quan cả không liên quan đi cùng.
กัน ขยันที่จะไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้เองไป ด้วยกันอย่าง
Chăm chỉ không cả không cả không không đi cùng nhau.
เนี้ยมันเป็นการ จบตัวจบช่วย กัน
Như thế này nó là sự kết thúc cái kết thúc giúp nhau,
ตัด ตัวตัดช่วยกัน
cắt cái cắt giúp nhau.
เป็นหน้าที่สูงสุด
Nó là cái trách nhiệm cao tột
ของสังสารวัฏนี้แล้ว ก็ของทุกชีวิตจิต
của cái luân hồi này
วิญญาณ
và của mọi sự sống tâm thức linh hồn.
นอกนั้น
Ngoài thế,
มันเป็นเรื่องของกรรม วิบาก
nó là chuyện của nghiệp chướng.
นี่นะ
Hãy như thế.
แต่นั้นไอ้เรื่องของกรรมวิบาก มันก็ปฏิเสธ
Bên cái chuyện của nghiệp chướng ấy thì đi từ chối cũng không được.
ไม่ได้ หน้าที่ อย่างลอกๆหน้าที่ แบบสังสารวัฏที่
Trách nhiệm theo kiểu thế gian, trách nhiệm theo cái kiểu thế gian mà giả hợp lên ấy, từ chối không được.
ประโลกขึ้นมันก็ ปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันเป็นกรรม วิบากบันดาลที่ต้องเป็น
Vì nó là nghiệp chướng, nó chiêu cảm cho cần phải như thế này như thế kia.
อย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่ไอ้เนื้อหาของการ จบช่วยเนี่ยสิ่งเนี้ย
Nhưng cốt tủy của cái sự kết thúc giúp này, thứ này,
มันมีสิทธิ์ทุกคน
nó có quyền mọi người
แล้วก็เป็นได้ทุกคน
và cũng có thể được mọi người.
ก็ตามเนื้อหาท่านไป
Thì hãy theo cái cốt tủy của ta cho.
รหัสนัยที่มอบให้ก็ไป ระลึกขึ้นบ่อยๆบอกว่าให้ขยันไม่เกี่ยวตัวไม่
Cái mật mã mà đã ban cho rồi thì hãy nghĩ đến liên tục.
เกี่ยวเองนะ
Khi mà nói rằng chăm chỉ không liên quan, chính cái không liên quan, chăm chỉ không liên quan, chính cái không liên quan thì hãy chăm chỉ theo thế.
ขยันไม่เกี่ยวแม้ กระทั่งตัวไม่เกี่ยว เองแล้วก็ขยันตามนั้นแหละ ขยัน ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมแล้วก็ขยัน
Chăm chỉ không cả không cả không không thì hãy chăm chỉ tác ý theo như thế.
ดำริ ตามนั้นขยัน ดำริไปตามนั้น ขยันไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยวไปด้วย
Chăm chỉ không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
กันลูกก็ขยัน ดำริไปตามนั้น ขยันนุสติ
Con hãy chăm chỉ tác ý như thế, hãy chăm chỉ niệm theo như thế,
ไปตามนั้น ขยัน ดำริไปตามนั้น แค่เนี้ย บอก
chăm chỉ tác ý theo như thế, mỗi như thế thôi
มันก็ สรุปจบให้ละ
thì nó đã
ทุกอย่างทุก เรื่องทุกที่
kết luận kết thúc cho rồi mọi thứ, mọi chuyện,
ทุกแห่ง หนตำบล
mọi nơi,
ทุกภพทุกภูมิ
mọi
ไม่ว่าจะ อยู่ในส่วนไหนของสังสารวัฏใช้ได้หมด
tầng, mọi cõi, cho dù là ở trong cái phần nào của luân hồi sử dụng được hết.
เลย พอใช้แล้วมันก็จะจบไปด้วยกันทั้งหมด
Khi mà sử dụng rồi thì nó kết thúc cùng nhau hết.
สังสารวัฏมันจะไม่เป็นสังสารวัฏอีก ต่อไป
Luân hồi nó sẽ không thành luân hồi tiếp tục nữa.
มันเป็นอย่างนี้นะ
Nó là như vậy.
มันจะไม่เป็น